Kymco ครับผู้ผลิตสกูตเตอร์จากไต้หวันได้ใช้เวทีในงาน EICMA 2023 เป็นพื้นที่ในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์อย่าง SkyTown 150 ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผลิตภัณฑ์ Town Series ครับ ร่วมกับ Downtown แล้วก็ X-Town นั่นเอง ส่วน SkyTown นั้นนะครับ Kymco อ้างว่าพวกเขากำลังนำเสนอสิ่งใหม่ในผลิตภัณฑ์ล่าสุด อันดับแรกก็คือในแง่ของเครื่องยนต์ ในขณะที่กลุ่มสกูตเตอร์อย่าง Town Series ทั่วไปของ Kymco นะครับใช้เครื่องยนต์ที่มีความซับซ้อนและก็มีสมรรถนะสูง ดังนั้นพวกเขาจึงใช้การระบายความร้อนด้วยของเหลวครับ ในขณะที่รถอย่าง SkyTown จะแตกต่างออกไป เพราะว่ามีการเลือกใช้ระบบระบายความร้อนด้วยอากาศครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่กว่าที่เรียกว่า Green Power Engine นั่นเอง โดยเจ้าเครื่องยนต์ลูกนี้นะครับจะใช้เพลาลูกเบี้ยวแรงบิดมุมสูง เพื่อปรับปรุงเสถียรภาพ การเร่งความเร็วอย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะเดียวกันนะครับก็บรรลุข้อได้เปรียบในการประหยัดพลังงานด้วยนั่นเอง นอกจากประสิทธิภาพในการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ต่ำซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็ประหยัดพลังงานแล้วนะครับ เครื่องยนต์นี้ยังมีแรงม้าที่เพียงพอต่อการใช้งาน และยังทำการบำรุงรักษาได้อย่างง่ายดายด้วยนั่นเองครับ สเปคเครื่องยนต์จะมาในพิกัด 125 ซีซี 1 สูบ 4 จังหวะ 4 วาล์วแบบ Single Overhead Camshaft นะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ให้แรงม้าสูงสุด 11 ตัว แล้วก็แรงบิดสูงสุด 9.8 นิวตันเมตรครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับจะมีขนาด 150 ซีซี 1 ลูกสูบ 4 จังหวะแบบ Single Overhead Camshaft เช่นเดียวกันนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ซึ่งจะให้แรงม้าสูงสุด 11.5 ตัวนะครับ แล้วก็แรงบิดเนี่ยจะเท่ากับรุ่น 125 ซีซีที่ 9.8 นิวตันเมตรนั่นเอง การออกแบบตัวรถค่อนข้างจะเรียบง่ายครับ ไม่มีส่วนโค้งที่แหลมคมมากนัก ขนาดไม่ใหญ่เกินไปครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยจะมาพร้อมกับไฟ LED DRL นะครับ แล้วก็ด้านหน้ายังมีการออกแบบที่อ้างอิงตามหลักอากาศพลศาสตร์ เพื่อให้การขับขี่นั้นสามารถแหวกลมได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ แล้วก็กระจกบังลมหรือว่าชิวหน้านะครับ สามารถปรับความสูงได้ด้วยครับ หน้าจอแสดงผลนะครับจะเป็นแบบจอ LCD ดิจิตอลเต็มรูปแบบครับ มีช่องชาร์จ USB มาให้ครับ กุญแจยังคงเป็นแบบปกติไม่ใช่รีโมทนะครับ ระบบเบรกนั้นน่าจะเป็นดิสเบรกนะครับ พร้อมกับ ABS ในรุ่น 150 cc แล้วก็ระบบ CBS สำหรับรุ่น 125 cc ครับ Kymco จะเริ่มจำหน่าย SkyTown นะครับในกลุ่มประเทศยุโรปต่างๆ ในช่วงต้นปี 2024 ครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการประกาศราคาออกมาแต่อย่างใด ซึ่งจะต้องมารอติดตามกันต่อไปครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะมีการเคาะราคามาที่เท่าไหร่